เบิ่งกันพี่น้อง <coughs> ในรถพ่อใหญ่มีหยังเนี่ย กาแฟ <laughs> นางก็จะเช็ดทำความสะอาดเนาะจ้ะ ภายในรถเทสลาของอีนางกับรถอันเบนซ์ของพ่อใหญ่นี่มัน ภายในมันต่างกันเลย ภายในของภายในของรถพ่อใหญ่นี่สิมีลูกเล่นหลายพี่น้อง เห็นบ่ มีปุ่มให้กดหลาย รถของอีนางบ่มีหยังเลย <laughs> น่าจะเสร็จทำความสะอาดเช็ดฝุ่นพ่อใหญ่เพิ่นทำความสะอาดไปแล้วแหละรอบนึง แต่ว่าเราสิเอารถไปส่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่นางก็มาเช็ดฝุ่นให้เราอีกจักรอบนึงพี่น้อง อืม โอ้ยเปลี่ยนรถยามไหนก็บ่พ้นผู้ขาค่ะ บ่พ้นผู้ขาทำความสะอาดจ้ะ อันนี้นี่ อันนี้นี่สิเป็นอันนั้น เคิ้นหยังก็โอ๊ยปิดประตูก่อน หนาว เขาเอิ้นอัน อันตัวส่งสัญญาณ เวลาสมมุติว่า ข้างหน้าอีกสิบกิโลเมตรยี่สิบกิโลเมตรมีด่านแม่นบ่อันนี้มันสิแจ้งเตือนพี่น้อง มันสิแจ้งเตือนจ้ะว่าข้างหน้ามีด่านเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เด้อแล้วถ้าเกิดว่าข้างหน้าที่เฮาที่เฮากำลังสิขับไปน่ะมีกล้อง มีกล้องจับความเร็วมันก็สิแจ้งเตือน เออ แล้วถ้าเกิดว่ามีรถอันมีรถเกิดอุบัติเหตุ ข้างทาง ในทางที่เฮากำลังสิไป มันก็แจ้งเตือนพี่น้อง ยังดีเลยนี่อีนางอีนางให้พ่อใหญ่หาซื้อให้อีนางอยู่แต่ว่าเลาบ่ซื้อจักเที่ยเลาเลาเลาบอกว่าเลาจำบ่ได้แล้วว่าซื้อแนวใดว่าซั้นสั่งทางใดว่าซั้นโอ้ยงึด เออ ดีขนาดเลย ถ้าเกิดว่ารถรถ รถคันไหนรถข้างหน้าอีนางนี่ มีแบบนี้คือกัน ถ้าเกิดว่าเขาขับไปก่อนอีนางแล้ว แล้วเขาเห็นสัตว์เห็นเก้งเห็นเห็นกวางเห็น สัตว์ประเภทใดก็แล้วแต่อยู่ข้างทาง เขาก็สิกดบอก เขาสิกดในเครื่องนี้ว่าตรงนี้มีสัตว์ข้างทางเด้อแล้วรถคันที่ตามมาแล้วมีเครื่องนี้นำน่ะมันสิแจ้งบอกกันพี่น้อง ว่าข้างหน้ามีสัตว์เด้อให้ให้ขับระวังอิหยังประมาณนี้ มันดีมากๆเลย อีนางล่ะอยากได้ ตอนครั้งที่อีนางถูกจับถูกปรับความเร็วนั่นรถของอีนางบ่มี <laughs> เสร็จทำความสะอาดให้แล้วโอ้ยเหม็นปลาแดกเหม็นปลาแดกกับมือ พี่น้องคะเพิ่งกินข้าวกินปลาแดกมา <laughs> รถใหญ่รถกว้างอยู่แต่ว่า แต่ว่าอันเครื่องแนวเล่นมันหลายโพดมันก็เลยเบิ่งแคบ อืม ไปเบิ่ง เบิ่งในนี่แล้วมีหยังแหน่โอ้ยสมบัติเต็มอาญะอยู่ มึงเถอะ ปิดไว้ มันเริ่มมืดแล้วพี่น้องนี่น่าสิฟ้าวเช็ดฟ้าวนี่ฟ้าวเมียนก่อนเพราะว่ามันสิมืดแล้วเดี๋ยวสิมองบ่เห็นหุง ตรงบงตรงเบาะ เบาะนี่ก็สามารถอันนี้ได้เด้ นี่เห็นปะมันก็สิเลื่อนออกไปได้ปาติโทสกปรกคัก สำหรับเวลา ขับไปเที่ยวแล้วไปนอนจังซี่นะพี่น้อง นอนค้างแรมจังซี่นะ อืม นี่ เฮาก็ยืดออกนอนได้ปรับนอนได้ สุดเอื้อมมือเลยทีเดียว นี่นางสิปรับเบาะ มันปรับเอนลงไปนอนได้เลยแต่ว่าอีนางจะปรับแค่นี้ อีนางสิปรับพอให้ได้เสร็จแค่นี้ อันนี้ก็ถอดออกมาได้นี่ มีหอดตะปุงตะปูมีหอดน็อต <laughs> จักอิหยังนักหนา ไงเอ้ย รถเล่าออกมาจะยี่ห้อดีบ่ยี่ห้อดีก็สร้างแล้วเอาไปตกปลาเอาไปตัดไม้เอาไปขนฟืนมันก็ เก่าคือเก่าพี่น้อง เอออีหลีเด้ มันก็เก่าคือเก่า แฮ่งแต่ไปตกปลาแฮ่งแต่เหม็น ออกก่อน เช็ดข้างๆ เช็ดบ่ยากดอกเพราะว่าเราเราอั่นทำความสะอาดไปแล้วไปรอบนึงแล้ว มีแต่อาหาร มีแต่เศษอาหาร เศษขนม บ่ต้องหยังหลายดอก แล้วก็ข้างหลังบัดทีนี้ ข้างหลังก็บ่มีหยัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งภายนอกทรงใหญ่เด้พี่น้องรถคันใหญ่แต่พอเข้ามาภายในเนี่ยเบิ่งแคบเด้ เพราะว่า อันแนวเล่นมันหลายโพดลูกเล่นมันเยอะโบมันเยอะเกินไป นี่นางมักรถกว้างๆ ออกมาได้ปีเดียวนึงรถคันนี้นะ ไปอีกแล้ว ช่างเราเถอะว่ารถเราพี่น้องเอ้ย เงินเราสร้างเราเถอะ ไล่ตากบ่พี่นางบ่ได้ขากล่องนะพี่นางจับกล่อง เสร็จ ทำความสะอาด โอ้ย โอ้ยเนี่ยมันแคบเห็นบ่ เบิ่งภายเบิ่งภายนอกมันมันกว้าง แต่ว่าเข้ามาข้างในมันแคบ เสี่ยวอันนี้มาให้เบิงดูดฝุ่นเสร็จละ อันนี้เป็นขา ขายังว่าขาแกะขาแพะขากวาง ขาแกะ อืม มันก็จะมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวของมันนั่นแหละพี่น้อง เขาเอาไปผ่านกระบวนการอ่ามักเกลือมักเกลือแล้วก็รมควันแล้วก็แขวนเอาไว้ห้อยเอาไว้ผึ่งลมแบบนี้พี่น้อง แขวนเอาไว้บางขานี่แขวนเป็นปีสองปี มันมันเป็นแห้งแล้ว พ่อใหญ่แล้วมากินเล่น ขาหนึ่งกับแพงอยู่พี่น้องนี่นางสิมาเสียมให้เบิ่ง นี่ เป็นขาแบบนี้มืดบ่ฮะมืดบ่นี่เป็นขาแบบนี้พ่อใหญ่แล้วมากินกินเล่นกินกินกับขนมปังกินกับมันต้ม เป็นอาหารแลงก็ได้ อีนางบ่ค่อยมักกินดอกส่วนมากก็จะมีแต่พ่อใหญ่เรากิน ถามว่ามีกลิ่นสาบบ่ก็มีอยู่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอีนางเคยกินบ่อยแล้วก็เลยชิน นี่ก็จะมีรสชาติเข้มๆ เข้มๆสากๆสาบๆสาบๆสาบกินแพะมันนั่นแหละ แต่ถ้าเอาไปทอดกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้ คันเอาไปทอดอ่ะ ความเค็มมันสิลดลงกินกับข้าวสวยกินกินกับน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวใช่ โอเคอยู่ให้พี่น้อง